วัดธรรมปัญญา หลวงพ่อเสาห้า อุโบสถมหาอุดใกล้สามแยกโรงเรียนนายร้อยจปรตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษกหลวงพ่อเสาห้าเดือนมิถุนายนมีห้าเสาร์เสาร์ที่หนึ่งเสาร์ที่แปดเสาร์ที่สิบห้าเสาร์ที่ยี่สิบสองและเสาร์ที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเริ่มพิธีมหาพุทธาภิเษกเวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีทุกวันเสาร์ของเดือนมิถุนายนตลอดทั้งห้าเสาร์อธิษฐานจิตขอพรสมดังความปรารถนาและขอมอบหลวงพ่อเสาห้าให้ทุกท่านที่มาเข้าร่วมพิธีไม่มีค่าใช้จ่ายหากท่านผู้ใจกุศลต้องการร่วมสมทบบุญก็เชิญได้ตามกำลังศรัทธาของท่านงานพิธีสุดยอดมหามงคลเข้มขลังพิธีมหาพุทธาภิเษกหลวงพ่อเสาห้าทุกวันเสาร์ของเดือนมิถุนายนนี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อสมทบบุญได้ที่พระครูสุธรรมปัญญาวุฒิเจ้าอาวาสวัดธรรมปัญญาศูนย์ แปด หก หนึ่ง ห้า สอง ศูนย์ สาม สอง สอง ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกลร่วมสมทบบุญกุศลได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี สอง หก สี่ สอง หนึ่ง หก เจ็ด สาม เก้า สี่ ชื่อบัญชีวัดธรรมปัญญาและขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงร่ำรวยเงินทองมีโชคลาภตลอดปีและตลอดไป